เป็น master ทางการออกแบบเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ใช้ material พวกเนี้ยพอออกแบบไปออกแบบมาเนี่ยเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามีความสนุกหรือจะสามารถเข้ามาอยู่ในวงการ interior ได้ไหม มันได้ทั้ง 2 โจทย์เลยนะ โจทย์แรกก็คือเราชอบ ID เพียงแต่ว่าจบมาเราอยากตั้งคำถามว่าเราจะไปทำงาน interior ได้ไหม โจทย์ที่ 2 ก็คือน้องบางคนที่สอบอยากจะเข้า interior มากๆ แต่ดันจับพลัดจับผลูโชคชะตาหรืออะไร มันกลายไปว่ามันเป็นเข้า ID ได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Weekly Meet เหมือนเดิม ทีนี้เราจะพูดประเด็นที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีน้องๆ อีเมลมา มันมีคำถามหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือ Industrial Design เวลาเราจบเนี่ย ถ้าเราจบ ID แล้วเราอยากทำงานเกี่ยวกับสายงานทาง Interior เนี่ย เราสามารถทำได้ไหม ต้องบอกก่อนว่าการเรียน ID หรือ Industrial Design คือการเรียนเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ มันคือผลิตภัณฑ์ที่มีกระบวนการการออกแบบ หรือกระบวนการการผลิตทุกๆ อย่างในชิ้นส่วนหรืออะไรของมันอะอยู่ในระบบของอุตสาหกรรม ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เกือบร้อยละ 90% ของผลิตภัณฑ์ มันเริ่มต้นมาจากทั่วไปนี่แหละ พอมันได้รับความนิยมมากๆ พอมันสร้าง mass สร้างความชอบ มันก็จะเกิดการที่จะผลิตซ้ำๆให้ได้ปริมาณเยอะๆ มันเหมือนรถยนต์สมัยก่อนเนี่ยเราผลิตมือ แล้ววันหนึ่งอ่ะที่เราอยากขายให้มันได้เยอะๆ ก็ต้องมีเครื่องจักรในการผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเครื่องจักรอัตโนมัติ แล้วก็สร้างระบบให้มันเกิดการผลิตที่มันเสถียรเราหลับทุกอย่างยังผลิตอยู่ เรากินข้าวการผลิตก็ยังดำเนินอยู่เนี่ยคือการเรียน Industrial Design เราก็จะเจาะไปที่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยเนาะก็คือได้ทุกๆอย่างไอ้ Industrial Design เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเวลาเขาไปเรียนไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ที่ของมหาลัยชั้นนำเนี่ยเขาก็จะมี shop ไม่ว่าจะเป็น shop ไม้ shop metal shop เซรามิกหรือว่าจะเป็น textile เกี่ยวกับย้อมผ้าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เขาต้องเข้าใจ material พวกนี้ในการเอามาประกอบ บางคนเนี่ยเรียน ID แล้วเขาจะมีสาขาที่แยกออกมา จะเป็นสาขาส่วนใหญ่ของเขามันคือสาขา you ทำ metal you ชอบไม้อยู่อะไรเงี้ยบางคนเขาก็เลือกที่จะใช้เฟอร์นิเจอร์เป็น master ทางการออกแบบเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ใช้ material พวกเนี้ยพอออกแบบไปออกแบบมาเนี่ยเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามีความสนุก มันก็เลยเกิดคำถามของเด็กที่เลือกเรียน ID ว่าแบบถ้าในอนาคตเนี่ยหนูเลือกเรียน ID แล้วหนูจะสามารถเข้ามาอยู่ในวงการ interior ได้ไหม มันได้ทั้ง 2 โจทย์เลยนะ โจทย์แรกก็คือเราชอบ ID เพียงแต่ว่าจบมาเราอยากตั้งคำถามว่าเราจะไปทำงาน interior ได้ไหม โจทย์ที่ 2 ก็คือน้องบางคนที่สอบอยากจะเข้า interior มากๆ แต่ดันจับพลัดจับผลูโชคชะตาหรืออะไร มันกลายไปว่ามันเป็นเข้า ID ได้ เขาก็เลยเรียน ID ก่อน แต่เขาก็ยังฝังใจอยู่กับ interior มันก็เลยมีหลายคนถามว่า แล้วทำไมไม่เข้า interior ไปเลย แต่น้องบางคนมันมีจังหวะโอกาสในชีวิตและมหาลัยในฝันที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะอยากเข้า จุฬาหรืออาจจะอยากเข้าลาดกระบังชอบมากฝันตั้งแต่เด็กอาจจะติดแบรนด์ แล้วเขาไม่ได้ได้ interior แต่คะแนนเขาถึง ID หรือจังหวะชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีน้องหลาย ๆ คนที่เป็นอย่างนั้น แล้วก็เรียนจบมาแล้วสามารถนำความฝันของตัวเองไปพัฒนาต่อได้ เราอาจจะไม่ต้องซีเรียสยึดติดมากขนาดนั้น ยกเว้นสอถออยากเซ็นแบบอยากอะไรมันก็จะต้องเรียนสอถอเนาะเป็นเฉพาะทาง คราวนี้ ID เนี่ยเราเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราอยากเดินเข้าสู่ Interior เนี่ยถ้าไม่เรียนต่อเลย จบมาปุ๊บแล้วต้องการทำงานเลย เราสามารถเข้าไปอยู่ในบริษัท Interior ได้ไหมคำตอบคือได้ แต่เราอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนกที่เริ่มออกแบบนั่งเขียน AutoCAD Interior ภายในทั่วไปก่อน เราอาจจะเริ่มจัด prop เริ่มจากการแบบว่าเข้าไป เพราะว่าบริษัท interior ที่ขนาดเล็กกลางใหญ่เนี่ยแล้วแต่ว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับตัว prop ตัวดีไซน์แค่ไหน ปัจจุบันเนี่ยหลายบริษัทให้ความสำคัญกับในเรื่องของ detail ของเฟอร์นิเจอร์ detail ของ prop ที่เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะมี specialist ทาง ID เลย มันมีค่ามาก อย่างเช่นเราออกแบบ interior เราออกแบบห้องนอนห้องหนึ่งเราออกแบบห้องกินข้าว ถ้าบริษัทนั้นเขามี Industrial Design ที่ออกแบบโต๊ะกินข้าวสวยๆให้ แล้วก็รู้วิธีการ handmade ขึ้นมาเลย เจ้าของจะ happy มาก เพราะเฟอร์นิเจอร์ของเขา มันจะเข้าและดีไซเนอร์จะง่ายมากดีไซเนอร์ interior จะรักมาก เขาสามารถหยิบที่มี mood and tone ใช่ แล้วมาปรับแต่งหรือใช้กิมมิคให้มันลงล็อกกับดีไซน์เป๊ะได้ Industrial Design จึงเป็น part ที่ปัจจุบันทางบริษัท interior เริ่มมีการใช้งานเข้ามาเริ่มมีการแบบ แล้วคนบางคนที่เข้าไปอยู่ในบริษัทพวกนี้ถ้าเราพัฒนาเรื่องแบบเราเขียนแบบเป็นเราอะไรแบบเป็นเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่พี่คิดว่าถ้าเราหาความรู้เพิ่ม และเราเข้าไปเรียนต่อ เราอาจจะเสียเวลาสัก 1-2 ปี เข้าไปเรียนต่อ เรามีพื้นฐานทางการเขียนแบบอยู่แล้ว เราเคยอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีพวกการเรียนต่อในส่วนของ Interior Design ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าเป็นเมืองนอก เราจะไปหา Certificate ก็ได้ น้องอาจจะไปหา Diploma เรียนสัก 2 ปีก็ได้ ได้ใบ อนุปริญญาเนี่ยอาจจะไปเมืองนอกไปนิวยอร์กไปอังกฤษ อังกฤษจะปีเดียว ไปเก็บเลย ไปเก็บ detail ไปเก็บอะไร แต่เราอะเข้าใจเพราะเราสามารถเขียนแบบ interior คร่าวๆได้ ไปเก็บวุฒิตรงนั้นกลับมาปุ๊บ เราก็สามารถออกแบบ interior ได้ด้วย แล้วเรามีเขี้ยวเล็บของ ID เราทำ prop เอง เราเข้าใจเฟอร์นิเจอร์ detail ที่ลึกยิ่งขึ้น เพราะถ้าเรามุ่งมั่นที่จะเก็บ detail ตรงนั้น แล้วเป็นดีไซเนอร์ interior จริง ตรงนี้น่าสนใจไม่น้อย แล้วก็มีน้องหลาย ๆ คนที่เลือกไปเรียนต่อที่อเมริกา ไปเรียนต่อที่ยุโรปหลาย ๆ คน บางทีเขาอาจจะไปสแกนดิเนเวียนก็มี แถวพวกนอร์เวย์สวีเดนเพื่อที่จะแบบ feel ของการออกแบบเจาะ detail อย่างนั้น เพราะว่าทางโซนนั้นเขาก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการให้ความสำคัญของตัว prop ใน interior แล้วก็จะมีพวกบริษัทที่เขา support อยู่ตรงนี้หลาย ๆ บริษัทอยู่เหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ทำได้แต่เราอาจจะต้องหา master เพื่อที่จะจบมาแล้วใช้วุฒิแล้วก็จริง ๆ วุฒิสำหรับ master เนี่ยสำคัญไหมก็ สำหรับพี่ครึ่งหนึ่งนะถ้าเราเก่งแล้วเราสามารถเขียนแบบได้เอง แต่ว่าการไปเข้าไปเรียน master มันจะถูกบังคับทั้งปีให้เข้าไปจมอยู่กับ interior ให้เข้าอยู่กับอะไร บางทีความรู้ก้อนที่เราเกิดขึ้นมาจาก ID เนี่ยเข้าไปรวมกับ Master Degree ของ Interior ซึ่งมันเสียเวลาเพียงแค่ 1-2 ปีเอง แล้วเรารวบกลายเป็นแบบ merge ความรู้ กลายเป็น convergence ความรู้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยพี่คิดว่ามันคุ้ม มันไม่ได้เสียเวลาโอเค ถ้าอยู่เสียเวลาอีกสัก 4-5 ปี มันต้องคิดละ แต่ถ้าเสียเวลาที่ 2-3 ปีเนี่ยรวมถึงถ้าไปเมืองนอกเนี่ยก็ไปนั่งเรียนภาษาได้เข้าใจภาษาด้วยได้เปิดโลก art จริง ๆ ถ้าเราเก่งทางเฟอร์นิเจอร์เราดีไซน์ได้ครบทุกอย่างอยู่วงจรเดียวกัน ไปจบ Master Degree แล้วเข้าไปอยู่ในบริษัท Interior จริง ๆ บางทีเราอาจจะเก่งมากๆ คือถ้าพี่เปิดบริษัท Interior แล้วมีคนที่จบ ID มาด้วย แล้วจบ Interior มาด้วย รวมกันอยู่ในคนคนเดียว แล้วมันมี content หรือมันมี prop หรือมันมีความคิดดีไซน์อะไรที่มันเจ๋งขึ้นมาเนี่ยพี่คิดว่ามันก็น่าสนใจในตัวคนคนนั้นได้เหมือนกันคำถามเนี่ยจะได้เคลียร์ไป เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่าเรียน ID เนี่ยสามารถลุยแล้วก็เดินหน้าต่อในส่วนของ Interior ได้ไม่ได้ยากครับ เพราะว่ามันเชื่อมกันอยู่ ก็เคลียร์แล้วครับ วันนี้ก็ตัวคำอธิบายเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเป็นอีกหนทางหนึ่งทำให้เราตัดสินใจในอนาคตเรา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนตัดสินใจก็คือจะเป็นเราเอง ถามตัวเองก่อนที่จะเลือก ID เนี่ยถามตัวเองก่อนไม่ใช่เลือก ID เพราะว่าจะไปต่อ Interior แต่เลือกเพราะว่าต้องรักมันก่อน คุณจะต้องอยู่กับมันอีก 4 ปี แล้วคุณจะต้องเข้าใจแล้วคุณจะต้องถลำลึกเข้าไปจริง ๆ เพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะหลงรักคนนี้โดยที่ไม่กลับมา Interior ก็ได้ มันก็มีชีวิตมันมีไปต่อชีวิตเราจะเปลี่ยนความคิดทุกๆ 3-4 ปีเนาะแต่ถ้าใครที่เครียดๆก็อันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบเล็กๆ น้อยๆ ที่อยากจะฝากถึงโอเค ขอบคุณครับงั้นเจอกันอาทิตย์หน้าครับ